สวัสดีครับสวัสดีทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านสู่ช่อง baanfai Channel ครับวันนี้นะครับผมพาท่านมาที่ด่านสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 4 นะครับเชียงของห้วยทรายนะครับ เพื่อมาดูบรรยากาศยามเช้านะครับ ในช่วงเข้าพรรษานะครับ ซึ่งก็จะมีวันหยุดยาวอยู่ 4 วันนะครับ มาชมบรรยากาศยามเช้าที่หน้าด่านพรมแดนนะครับ สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 4 เชียงของห้วยทรายว่าบรรยากาศในยามเช้านี้นะครับ ที่หน้าด่านนั้นจะเป็นอย่างไรบ้าง มีบรรยากาศคึกคักไหม การเดินทางข้ามแดนเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่บรรยากาศกันว่าการเดินทางของนักท่องเที่ยวในการข้ามด่านในเช้าวันนี้นะครับ ที่จะเดินทาง ไปยังเมืองห้วยทรายหรือ ไปนั่งเรือสโลว์โบ๊ทไปหลวงพระบางนะครับ ว่าบรรยากาศเช้านี้ที่หน้าด่านนะครับ ซึ่งก็ถือเป็น จุดผ่านแดนถาวรที่สำคัญของจังหวัดเชียงรายนะครับ ที่เป็นการเดินทางข้ามแดนไปยังเมืองห้วยทรายแขวงบ่อแก้ว เช้านี้มีนักท่องเที่ยวมากน้อยขนาดไหนนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านี้นะครับ ซึ่งนักท่องเที่ยวโดยส่วนใหญ่ก็จะเดินทางมาที่ด่านนะครับ ก็ ด่านแห่งนี้ก็จะเปิดตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ แล้วก็จะมีรถบัสข้ามแดน ก็เที่ยวแรกก็เวลา 8 นาฬิกานะครับตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศเช้านี้ที่หน้าด่านสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 4 นะครับ เดี๋ยวเราตามกันไปดูข้างในว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็ตามกันไปเลยครับ ครับนี่ก็จะเป็นบรรยากาศในยามเช้านะครับที่หน้าด่านซึ่งก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับที่มารอเพื่อที่จะข้ามไปยังฝั่งเมืองห้วยทรายแขวงบ่อแก้วนะครับ ซึ่งก็นักท่องเที่ยวโดยส่วนใหญ่วันนี้นะครับ ก็จะเดินทางไปด้วยเรือช้าหรือสโลว์โบ๊ทนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะมีทั้งเรือธรรมดาแล้วก็เรือที่เป็น cruise boat นะครับ ซึ่งการเดินทางวันนี้นะครับ ก็ต้องใช้เวลาในการเดินทางอยู่ 2 วันกับ 1 คืนนะครับ ซึ่งก็อยู่ที่ แต่ละประเภทนะครับที่นักท่องเที่ยวได้จองการเดินทางนะครับ เพื่อที่จะเดินทางไปยังเมืองมรดกโลกหรือหลวงพระบางนะครับ ครับบรรยากาศยามเช้าก็จะคึกคักไปด้วยนักท่องเที่ยวนะครับ ที่จะเดินทางไปยังเมืองมรดกโลกนะครับ ก็ถือว่าหลวงพระบางนะครับเป็นไฮไลท์สำคัญสำหรับการเดินทางของนักท่องเที่ยว วันนี้นะครับวันพุธนะครับ ที่ 9 นะครับ ซึ่งก็มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากนะครับ ที่จะเดินทางเช้านี้นะครับ ซึ่งรถเที่ยวแรกนะครับ ก็จะออกจากที่ด่านนะครับอำเภอเชียงของนั้นนะครับ ในเวลาประมาณ 8 นาฬิกานะครับ ขณะนี้ก็เวลาประมาณ 7 นาฬิกา45 นาทีนะครับคงอีกสักครู่หนึ่งนะครับ ซึ่งนักท่องเที่ยวเหล่านี้ก็คงจะเดินทางผ่าน ด่านมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 4 นะครับ ซึ่งก็อาศัยรถบัสระหว่างประเทศนะครับ ไทยลาว International Bus นะครับ ซึ่งก็จะวิ่งระหว่างเชียงรายกับบ่อแก้วนะครับ ซึ่งรถคันนี้ก็จะประจำการหรือประจำทางบนสะพานแห่งนี้นะครับ ซึ่งก็ อำนวยความสะดวกในการข้ามแดนของนักท่องเที่ยวนะครับ ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับ ซึ่งก็สำหรับ การเดินทางเที่ยวแรกนั้นนะครับ แน่นอนครับ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นั้นก็จะเป็นนักท่องเที่ยวจากต่างชาตินะครับ วันนี้ก็โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวยุโรปนะครับ มากพอสมควรครับ ครับนี่ก็จะเป็นบรรยากาศการขึ้นรถนะครับ เพื่อผ่านแดนไปยังเมืองห้วยทรายของแขวงบ่อแก้วนะครับ ซึ่งก็เป็นบรรยากาศสดๆในยามเช้านี้นะครับ ก็นักท่องเที่ยววันนี้ค่อนข้างมากพอสมควรนะครับ ที่จะเดินทางไปยังเมืองมรดกโลก หรือหลวงพระบางนะครับ ซึ่งนักท่องเที่ยวเหล่านี้นะครับ วันนี้ก็จะพักค้างคืนที่เมืองปากแบงแขวงอุดมชัยนะครับ ก็จะใช้เวลาในการเดินทางจากเมืองห้วยทรายนะครับ ในเวลา ประมาณ 10 นาฬิกานะครับ ซึ่งเรือโดยสารก็จะออกในเวลา 10 นาฬิกานะครับ ครับก็จะเป็นการเดินทางในยามเช้าบรรยากาศที่ด่านนะครับ สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 4 นะครับ เชียงของห้วยทราย ครับก็ใครที่อยากไปเที่ยวเมืองมรดกโลกนะครับ ในช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงบุญเข้าพรรษานะครับ ครับก็ตามกันไปดูส่วนอื่นๆอีกครับ ครับส่วนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ ที่บริเวณ หน้าด่านพรมแดนสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 4 นะครับ เชียงของห้วยทราย ซึ่งวันนี้เราก็จะเห็นรถ บรรทุกนะครับ ซึ่งก็จะ เป็นการส่งออกนะครับ โดยส่วนใหญ่ก็จะส่งออกเป็นผลไม้นะโดยเฉพาะทุเรียนนะครับ อันเป็นสินค้า ส่งออกอันดับหนึ่งในช่วงนี้นะครับ ที่สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 4 นะครับ ซึ่งรถเหล่านี้นะครับก็จะไปเปลี่ยนหัวลากที่เมืองห้วยทรายแขวงบ่อแก้วนะจากนั้นก็จะใช้หัวลากจาก บ่อแก้วลากไปจนถึงพรมแดน ที่บ่อเต็นนะครับ ซึ่งเป็นพรมแดนระหว่างประเทศลาวและก็ประเทศจีนนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศในยามเช้านี้นะครับ ซึ่งเช้านี้ก็ถือโอกาสพาท่านนะครับ มาชมบรรยากาศ ต่างๆนะการค้าการขายการผ่านแดนการท่องเที่ยวและการส่งสินค้า ผ่านแดนนะเพื่อไปยังสปป.ลาวและ ประเทศจีนและก็นี้ก็เป็นบรรยากาศในยามเช้านี้นะครับ ซึ่งรถเหล่านี้ก็จะเป็นรถบรรทุกนะครับที่เดินทางมาจากหลายจังหวัดในประเทศไทย แล้วก็จะเดินทางเพื่อข้ามพรมแดนไปยังสปป.ลาวนะครับ ซึ่งรถบรรทุกเหล่านี้ก็จะถือเป็นการส่งออกนะครับทั้งมีรถที่เป็นห้องเย็นนะครับที่เราเห็นเนี่ยครับก็จะมีการ ควบคุมอุณหภูมิความชื้นนะครับ เส้นทางขนส่งนะครับ ก็เป็นบรรยากาศคึกคักนะ ก็แสดงถึงว่าการส่งออกนะครับที่ด่านแห่งนี้ก็จะมีมูลค่ามากพอสมควร วันนี้ถือโอกาสมาเที่ยวที่หน้าด่านในยามเช้านะครับ ตอนนี้ก็เวลาใกล้ 8 นาฬิกาแล้ว ก็ถือว่ารถเหล่านี้กำลังมารอข้ามแดนครับ ครับ สำหรับวันนี้ก็ถือโอกาสพาท่านมาชมบรรยากาศที่หน้าด่านพรมแดนสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 4 ครับผม ส่วนที่ท่าเรือเมืองห้วยทรายนั้นนะครับ ก็เรือก็จะออกในเวลาประมาณ 10 นาฬิกานะครับ ถึง 10 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ ซึ่งก็ในแต่ละวันนั้นนะครับ นักท่องเที่ยวก็จะมารอการขึ้นเรือจากที่เมืองห้วยทรายนะครับ ที่ท่าเรือขอนแก้วอันเป็นท่าเรือประจำเมืองนะครับ ซึ่งนักท่องเที่ยวก็จะเริ่มเดินทางไปยังเมืองปากแบงนะครับ ซึ่งจากจุดนี้นะครับ นักท่องเที่ยวก็จะใช้เวลาในการเดินทางจากเมืองห้วยทรายแขวงบ่อแก้ว เพื่อที่จะเดินทางไปยังเมืองปากแบง ก็จะใช้เวลาในการเดินทางทั้งหมด 7 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งนักท่องเที่ยวก็จะได้ชมวิวทิวทัศน์อันสวยงามนะครับ ระหว่างการเดินทาง ซึ่งก็ถือเป็นไฮไลท์ที่สำคัญของนักท่องเที่ยวนะครับที่เดินทางมา สำหรับบรรยากาศการเดินทางวันนี้นะครับ นักท่องเที่ยวก็จะได้พบกับความงดงามของสองฝั่งโขงนะครับ ซึ่งก็จะมีวิวทิวทัศน์นะครับ ตลอดสองข้างทางนะครับ บรรยากาศการนั่งเรือก็เปี่ยมไปด้วยความสุขและมิตรภาพนะครับ นักท่องเที่ยวเหล่านี้ก็จะได้เจอผู้คนนะครับในการเดินทางที่มาจากทั่วทุกมุมโลกนะครับ ได้เห็นวิถีชีวิตของผู้คนที่อาศัยอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขงนะครับ ได้พบกับการใช้ชีวิตของพี่น้องผู้คนนะครับที่ดำรงชีพนะครับ อยู่สองฟากฝั่งแม่น้ำโขงครับ ก็ในช่วงการเดินทางนั้นนะครับ นักท่องเที่ยวสามารถรีแลกซ์นะครับ การถ่ายภาพ การถ่ายวิวบรรยากาศสวยๆ หลายๆ อย่างนะครับ ซึ่งนักท่องเที่ยวหลายๆ คนที่ชอบการเดินทางด้วยสไตล์แบ็คแพคเกอร์นะครับ ก็จะได้มาชมวิถีชีวิตต่างๆ นะครับ การเดินทางวันนี้นักท่องเที่ยวก็จะนั่งในเรือก็ประมาณ 7 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งก็แต่ละคนก็ต้องเตรียมอาหารการกินนะ มาทานบนเรือกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ประมาณเย็นๆ นะครับ ก็ประมาณ 5 โมงเย็น นักท่องเที่ยวเหล่านี้ก็จะเดินทางถึงเมืองปากแบง แล้วก็เข้าที่พักเมืองปากแบงนะครับ แขวงอุดมชัย อันเป็นเมืองที่อยู่ที่พักระหว่างทางหรือที่พักกลางทาง ก่อนที่จะเดินทางอีกวันหนึ่งไปจนถึงเมืองหลวงพระบางหรือเมืองมรดกโลกนะครับ ซึ่งการเดินทางในแต่ละวันนั้นนะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากทุกมุมโลก นะครับ ในการเดินทางไปยังเมืองมรดกโลกหรือหลวงพระบาง ซึ่งก็ถือว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับ ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากจากนักท่องเที่ยวทั่วโลกเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็หลวงพระบางก็ยังเป็นเมืองมรดกโลกอีกด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามและรับชมที่ช่องบ้านฝ้าย Channel นะครับ ก็ฝากทุกท่านนะครับ กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ